มันเป็นแพลตฟอร์มร่วมกับ W140 ปลาวาฬ SLR 129 เป็นรถ performance ที่ให้ความรู้สึกผู้ล่างมากดีมากๆนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างแตกต่างจากรถสปอร์ตค่ายอื่นๆ ทุกยุคทุกสมัยเลย ครับจากช่องเสี่ย John 90 นะฮะก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะผมขอเพื่อนๆคนละ1 subscribe เท่านั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเอารถดีๆมาทำรีวิวให้ดู แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสาร ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะทีมเชียงรายยูไนเต็ดเป็นทีมฟุตบอลชั้นนำของประเทศ แล้วก็ร้านกริดกราชนะเพื่อนๆคนไหนที่นึกถึงล้อแท้มือสองจากญี่ปุ่นยางช่วงล่างครบวงจรติดต่อร้านนี้ได้เลยโฆษณาอีกครั้งนะครับกลุ่ม Facebook ของพวกเรามีแล้วนะกลุ่มคนละรุ่นยุค 90 ตามรูปกดเข้ากลุ่มเพจของเรามีแล้วนะเพจเสี่ย John 90 กดติดตามได้เลย ในวันนี้นะจะเป็นคลิป full review ของรถสปอร์ตจากค่าย Mercedes-Benz ยุค 90 นะซึ่งถือว่าเป็นซูเปอร์คาร์ในสมัยนั้นเลย ก็คือ SL 280 โฉม R129 ก่อนนี้จะพูดถึงสเปคกับรายละเอียดของ SL นะผมขอเล่าประวัติให้ฟังอย่างสั้นๆก่อนแล้วก็คือมาเริ่มมาจากในยุค 50 นะ 1950 เนี่ย Mercedes-Benz เขามีโปรเจกต์ SL SL เนี่ยมันย่อมาจาก Sport Light ซึ่งอาจจะแปลว่ารถสปอร์ตขนาดเบามั้ง โดยที่ปี 1952 เนี่ย SL ถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกในชื่อว่า 300 SL รหัสตัวถัง W198 แล้วหลังจากนั้นพอเข้าสู่ยุค 60 generation ที่ 2 ของ SL ก็ถูกผลิตขึ้นมา เป็นชื่อรหัส W113 พอเข้าสู่ยุค 70 gen ที่ 3 ก็มาในรหัส R107 โดยที่ R107 เนี่ยจะเป็น SL ที่ลากผลิตยาวนานมาก คล่อมระหว่างยุค 70 กับ 80 แล้วพอเป็น generation ที่ 4 นะครับก็จะมาในรหัส R129 ซึ่งจะเป็น SL ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ โดยที่ R129 เนี่ยจะถูกผลิตตั้งแต่ปี 1989 จนถึงปี 2001 ดังนั้น SL R129 จึงเป็น SL ที่ตรงยุค 90 อย่างเต็มรูปแบบ โดยที่ R129 จะถูกดีไซน์โดยนายบรูโน่ ซาโคนะซึ่งเป็นนักออกแบบชื่อดังของ Mercedes-Benz สัญชาติอิตาลี ซึ่งเขาสรรสร้างผลงานไว้มากมายน่าจดจำทำให้ SL R129 เนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างโดดเด่นมากหรูหรามากในยุคนั้นนะซึ่งบุคคลชั้นนำของโลกเนี่ยก็ใช้ SL กันหมดเลย อย่าง Princess Diana เนี่ยอันนี้ก็ใช้ SL R129 นะ ความพิเศษของ SL R129 ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะหนึ่งเนี่ยเป็นคันที่สภาพสวยจัด clean จัด คู่ควรแก่การนำมาศึกษาอย่างยิ่ง แล้วก็ 2 SL 280 คันนี้เจ้าของเก่าจัดการเปลี่ยน Modify ไส้ในเครื่องยนต์กลายเป็น SL 320 เรียบร้อยแล้ว นะดังนั้นคันนี้ที่จริงมันคือ SL 320 แล้วนะ แล้วก็ 3 อันนี้สำคัญที่สุดนะครับผ่านการส่งซ่อม QC ตามมาตรฐานของช่องเราเรียบร้อยแล้ว จึงสามารถนำมารีวิวและแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยอาจจะเรามาดูรายละเอียดกัน เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าของเขาก่อนนะตัว R129 เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะผมว่าการดีไซน์ออกแบบของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวก รถเก๋งในยุค 90 หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก C Class 202 E Class 124 หรือ S Class ปาวานพอมาเจอ 129 เนี่ยผมว่าหน้าตามันคล้ายกันหมดเลย ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยก็เป็นฮาโลเจนธรรมดาทั่วไป ต้องล็อตท้ายๆเลยนะ มันถึงจะเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาให้แล้ว ซึ่งถ้าเป็น SL ล็อตแรกๆนะที่เป็นรหัส 300 SL-24 เนี่ยไฟเลี้ยวมันจะเป็นไฟมุมส้มนะ แต่ถ้าเป็นปี 94 Minor Change เป็นต้นมานะฮะมันจะเป็นไฟมุมขาวลักษณะนี้ ส่วนชุดแต่งนะฮะนี่คือชุดแต่ง Minor Change แบบล็อตสุดท้ายเลยที่เจ้าของเก่าเขาใส่มานะอันนี้ไม่เดิม สภาพสีนะ อันนี้ผมตี 100% นะทำไมผมถึงกล้าตี100เพราะผมเนี่ยคุณจอเนี่ยเป็นคนเอาไปทำสีเองใหม่ทั้งคัน จัดการทำสีนกแก้วเต็มระบบ นะฮะเป็นสีดำเบอร์ตรงจากโรงงานด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้สภาพสีคือสดใหม่แล้วก็สวยมากๆ มาดูดีไซน์ด้านข้างของเขานะ ความยาวทั้งคันของ SL R129 เนี่ยมันอยู่แค่ 4.5 เมตรเท่านั้น ซึ่งดูภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูยาวอาจจะเป็นเพราะว่ามันเตี้ยมั้งมันเลยดูทรงแบบเกะกะนิดนึง แต่ว่า 4.5 เมตรเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดีๆนะ มันสั้นกว่า Vios ยุคปัจจุบันทำให้การใช้งาน SL เนี่ย 129 จึงเป็นรถที่ค่อนข้างขับคล่องตัวกระทัดรัดในเมืองเลย อันนี้ช่วงล่างเดิมๆนะความสูงมันจะประมาณนี้เลย ส่วนล้ออันนี้ไม่เดิมนะถ้าเดิมๆโรงงานเลยเนี่ยมันจะเป็นขอบ 16 น่ารักตามรูปนะแต่ว่าคันนี้ผมจับใส่แม็กขอบ 18 ซึ่งเป็นล้อฟอร์ดน้ำหนักเบาแท้ นะเป็นชื่อรุ่น VLFP 05 ซึ่งน้ำหนักต่อวงเนี่ยอยู่แค่ 8.9 โลนะซึ่งจะไปชนกับน้ำหนักขอบ 15 เดิมๆของเบนซ์นะดังนั้นล้อแม็ก 18 ชุดนี้เบากว่าขอบ 16 นะ กลายเป็นรถขับดีกว่าเดิม ยางจะมาเป็นขนาด 254518 นะซึ่งจะเป็นเส้นรอบวงตรงกับสเปคโรงงานทุกประการคันนี้ตั้งแต่ได้มาเนี่ยช่วงล่างเราทำอะไรไปบ้างนะครับคือต้องบอกก่อนว่าคันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลค่อนข้างดีซ่อมค่อนข้างถึงพอมาอยู่ในมือเราแล้วเนี่ยเรายกดูเจออะไรก็คือลูกหมากล่างนะครับอันนี้หมดสภาพแล้วจัดการเปลี่ยนแล้วก็คันชักคันส่งกลาง นะครับอันนี้ก็หมดสภาพแล้วเหมือนกันมันทำให้มีอาการพวงมาลัยสั่นที่ความเร็วสูงส่วนนอกนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพลากลางทั้งชุดโช้คทั้ง4ต้นสปริงบูทแพหน้าแพท้ายอันนี้อยู่ในสภาพสวยหมดเลยเจ้าของเก่าดูแลรักษามาดีมากกระจกข้างนะฮะนี้ไม่เดิมนะอย่างที่บอกว่าคันนี้เจ้าของเก่าเขาพยายามใส่ชุดแต่งของ Minor Change รอบสุดท้ายมา ถ้าเดิมๆเลยเนี่ยปี 94 ตรงรุ่นมันจะไม่มีไฟเลี้ยวด้านข้างลักษณะนี้มาให้ ประตูนะครับ SL เนี่ยประตูค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักมาก เสียงปิดอะไรก็แน่นมากลืมบอกนิดนึงนะ SL คันเล็กแค่นี้ 4.5 เมตรเนี่ยน้ำหนักของเขามากถึง 1.7 ตัน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหนักตรงไหนนะแต่ว่าอาจจะเป็นที่เหล็กก็ได้มั้งคือเหล็กทั้งคันเนี่ยหนามากกรอนประตูของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างโบราณนะครับมาในลักษณะนี้ส่วนไอ้ตรงเนี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะไอ้สกอตเทปผ้าตรงเนี้ยผมเห็น SL R129 แทบจะทุกคันในไทยนะมันชอบติดตรงนี้กันอ่ะอันนี้สายตรงช่วยบอกหน่อยว่ามันคืออะไรด้านท้ายนะฮะ SL R129 เนี่ยอันนี้มันเป็นดีไซน์ที่ถือว่าสวยงามมากอีกจุดหนึ่งของรุ่นนี้ นะตัวบั้นท้ายของเขาเนี่ยมีความอวบอิ่มมากแล้วก็มีความแข็งแรงกำยำมากตัวไฟท้ายนะฮะอันนี้มันเป็นไฟท้าย minor change เห็นไหมก็จะมาเป็นไฟท้าย3ชั้นลักษณะนี้นะฮะตัว3ขีดเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตามรูปนะเป็น4ขีดท่อไอเสียนี้ไม่เดิมนะเป็นท่อของ Lorinser แท้นะเจ้าของเก่าเขาติดมาเสียงเนี่ยถือว่าผู้ดีมากนุ่มกำลังดีนะไม่ดังเกินไปตำหนิของคันนี้ที่ผมไม่ได้แก้ก็คือไฟทับทิม ไฟเบรกตรงนี้นะไอ้หลอดข้างในมันขาดไป2ดวงเข้าใจว่าเปลี่ยนหลอดไม่ได้นะถ้าอยากจะซ่อมเนี่ยคือต้องเปลี่ยนไฟทับทิมยกชุด ราคาไม่แพงมากแต่ผมขี้เกียจหาผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการถอดปลั๊กออกเลยเพื่อนๆคนไหนที่ซีเรียสเนี่ยไปหาเปลี่ยนเอาเองนะวิธีการเปิดท้ายของ SL นะมีความเรียบง่ายสูงมากนะมันจะมีปุ่มขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วเราก็สามารถยกขึ้นมาได้เลยในลักษณะนี้ด้านท้ายก็จะมีป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินมาให้อันนี้พรมสักหลาดเนี่ย เนื้อยังนุ่มยังสวยอยู่เลย นะครับแล้วก็ตัวยางฝาท้ายเนี่ยสวยมากเจ้าของเก่าน่าจะเปลี่ยนมาแล้ว นะครับแล้วก็ห้องสัมภาระของเขาเนี่ยความใหญ่มันจะประมาณนี้นะก็ถือว่าเก็บของได้ค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับรถสปอร์ตเปิดประทุนด้วยกัน อันนี้เป็นฝาปิดไอห้องแบตเตอรี่นะแต่มันปิดไม่ได้นะครับช่างบอกว่ามันติดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ไม่มีผลเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะเนี่ยตัวโช้คฝาท้ายนะฮะยังอยู่ในสภาพดีมาก นะครับแล้วก็อันนี้แผ่นปิดความร้อนเนี่ยก็ยังสวยอยู่คันนี้จะมาเป็นเครื่องยนต์รหัส M104 เดิมมันจะเป็น 2.8 ลิตร 193 ม้านะครับ แต่ว่าอันนี้เจ้าของเนี่ยจัดการเปลี่ยนไส้ในมาเรียบร้อยแล้ว เป็นขนาด 3.2 ลิตร 220 ม้า ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆฟังดีๆเครื่อง M104 นะ การขยาย CC จาก 2.8 เป็น 3.2 เนี่ย มันไม่ต้องไปคว้านไปกลึงไอตัวกระบอกสูบของเขาไม่ต้องทำใช้เครื่องเดิมได้เลยแค่ไปเปลี่ยนไอตัวลูกสูบกับก้านข้อเหวี่ยงแค่นั้นจบ ซึ่งชุดวางชุดเปลี่ยนเนี่ยบอกเลยว่าแพงมากนะครับประมาณแสนกว่าบาทรวมค่าแรง แล้วก็ท่อ ID เนี่ยก็จัดการเปลี่ยนให้เป็นขนาด 3.2 ตรงรุ่น Air Mass สามารถใช้ร่วมกันได้เลย ดังนั้นคันนี้ก็กลายเป็น SL 320 อย่างง่ายๆ เรียบร้อยแล้ว คันนี้ตั้งแต่ได้มาเนี่ยเราทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์บ้างนะครับ ตรวจสอบทุกจุดอย่างละเอียดแล้ว อันแรกจะเป็นปัญหาเรื่องการรั่วซึมนะ อันนี้ก็จัดการเปลี่ยนยางฝาวาล์วเรียบร้อย แล้วก็หัวเทียนหมดสภาพแล้วทั้ง 6 ตัวนะครับ จัดการเปลี่ยนเรียบร้อย ยางแท่นเครื่องกับยางแท่นเกียร์ทรุดแล้วนะมันทำให้เวลาเราจอดเฉยๆเนี่ยรถมันสั่นขึ้นพวงมาลัยเล็กน้อยเบาๆนะครับนี่จัดการเปลี่ยนละน้ำมัน power มีพร่องเล็กน้อยนะจัดการเติมให้ ซึ่งน้ำมัน power มันพร่องนะฮะเกิดจากท่อ power มันเริ่มรั่วซึมนะอันนี้ก็จัดการเปลี่ยนให้พร้อมกับเหล็กรัด แล้วก็มีอีกหนึ่งอาการนะครับที่เกียร์ว่างเนี่ยรอบเครื่องมันสวิงวูบวาบนิดนึงนะนี่มันเกิดจากมอเตอร์คันเร่งมันสกปรกนะอันนี้จัดการแก้ไขเรียบร้อยน้ำยามอเตอร์คันเร่ง และตรงนี้สำคัญมากเพื่อนๆฟังดีๆตัวฝาสูบเนี่ย ของเครื่อง M104 นะอันนี้มันเป็นอาการประจำรุ่น แล้วก็คือเครื่อง M104 มันใช้วัสดุที่ผมว่าคุณภาพกลางๆแล้วกัน มันเป็นโลหะผสม แต่มันทำให้นานๆเนี่ย มันจะผุได้ทำให้ไอ้พวกเกลียวน็อตยึดพวกเนี่ยมันไม่ค่อยดี ซึ่งตรงนี้จัดการทำเกลียวใหม่ทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องกลับมาแน่นสมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าเกิดคันไหนที่สภาพไม่ไหวเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนยกฝาเลยนะซึ่งฝา M104 มือ2เนี่ยเขาเล่นกันประมาณ 8-9 พันมั้ง ส่วนนอกนั้นไม่มีอะไรนะ พวกระบบหล่อเย็น coolant ระบบอากาศต่างๆเนี่ย อันนี้คือสมบูรณ์มากนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยทำมาหมดแล้วค่อนข้างดีเลยแหละนะ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาก body คันนี้ดีนะครับ พวกซอกต่างๆเนี่ยคานต่างๆนะคือเดิมจัดแห้งจัด และนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะย้ำเพื่อนๆนะ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่า SL เนี่ย R129 ถ้าเพื่อนๆจะเล่นนะ จะเป็น minor change ก่อน minor change หรือจะเป็น part แต่งชุดแต่งอะไร อันนี้ไม่สำคัญนะ แต่ว่าเครื่อง M104 เนี่ยพยายามหาสเปคนี้ให้ได้ ไอ้พวกเครื่อง M ตองหนึ่งนะที่ผมแบบเชียร์นักเชียร์หนาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความทนทานของยุค 90 มากในค่ายเบนซ์ M104 ก็เหมือนกันนะ ก็มีแค่ M ตองหนึ่งกับ M104 นี่แหละ ที่น่าเล่นดูแลรักษาง่ายตามฉบับรถเบนซ์ยุค 90 มาดูที่ภายในของ R129 นะฮะมาเริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะ อันนี้เป็นพวงมาลัยยอดนิยมคลาสสิกตลอดกาลนะซึ่ง ตัวพวงมาลัยรถเบนซ์ยุค 90 เนี่ยมันใช้กันหลายรุ่นมาก ไม่ว่าจะเป็น W202 C class E class 124 S class ประวาน รุ่นถัดไปเลยก็คือ E-Class New Eye นะแล้วก็ลากมาจนถึงรถสปอร์ต SL เนี่ยพวงมาลัยใช้ร่วมกันหมดเลยนะครับซึ่งคลาสสิกแล้วก็น่ารักมากๆตัวหน้าปัดเนี่ย ค่อนข้างซับซ้อนนะครับมีทั้งหมด5วงนะให้เราดูนาฬิกายังใช้งานได้จริงคันนี้จะมาเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลแล้วถ้าเป็นก่อน Minor Change จะเป็นแบบแอนะล็อกนะแล้วก็มาดูที่คอนโซลนะอันนี้เพื่อนๆสาวก Mercedes-Benz จะคุ้นเคยอย่างดีมันเป็นคอนโซลของ S-Class ปาวานแทบจะหมดเลยนะเพราะว่า SL เนี่ยมันใช้แพลตฟอร์มของปาวานอันนี้คือปุ่มเปิดหลังคานะถ้าเรางัดปุ่มขึ้นมาในลักษณะนี้นะฮะหลังคาเนี่ยมันก็จะถูกเปิดอัตโนมัติเลยทุกระบบเลยนะ จนไปถึงกระจกขึ้นลงด้วยนะครับอันนี้มันทำงานแบบ one stop service เลยส่วนปิดนะฮะก็แค่ดันกลับเข้าไปสวนทางกันนะแล้วก็รอมันปิดเองแค่นั้นง่ายๆปรับกระจกข้างแบบไฟฟ้าตรงนี้นะครับระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทุกจุดนะแล้วก็ตรงนี้น่าสนใจนะอันนี้มันเป็นปุ่มเสา B นะครับเสา B เนี่ยอันนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อความสวยงามหรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นระบบความปลอดภัยของ Mercedes-Benz ก็คือสมมุติถ้า SL เนี่ยมันเกิดพลิกคว่ำขึ้นมานะเสา B มันจะเด้งขึ้นอัตโนมัติเลยไม่ให้หัวเรามันไปโขกกับถนนเครื่องเสียงอันนี้ไม่เดิม นะครับแล้วก็อันนี้ คอนโซลแอร์เนี่ยนะ เป็นปุ่มแบบแอนะล็อกง่ายๆนะฮะแต่ว่าแสดงผลแบบดิจิตอลเห็นไหมซึ่งแอร์คันนี้หนาวมากนะครับยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าปวดมือ ด้านข้างนะฮะอันนี้ไม่มีเก๊ะมาให้นะเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่มีแอร์แบ็กฝั่งซ้ายมาให้ด้วย นะครับแล้วก็แต่ว่าอันนี้มันเปิดได้เป็นช่องใส่สักหลาดเรียบร้อย คอนโซลตรงกลางนะอันนี้ก็มีเป็นช่องเขี่ยบุหรี่นะครับกับช่องเก็บของมาให้นิดนึงเห็นไหม นะครับสวยงามเรียบร้อยส่วนตรงนี้ ก็เป็นช่องใส่ของอีกนะมันจะมีปุ่มด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆต้องเปิดขึ้นมาในลักษณะนี้ นะใส่เอกสารใส่ขวดน้ำอะไรได้ นะครับหรือตรงเนี้ยเพื่อนๆดูเพื่อนๆสามารถเลื่อน ที่วางแขนออกมาได้นะเวลาเราขับทางไกลเนี่ยเราสามารถวางแขน นะครับการขับขี่ของเราเนี่ยจะสะดวกสบายขึ้นเยอะมีความผ่อนคลายอะไรประมาณนี้ SL คันนี้จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับซึ่งระบบ ไฟฟ้าของเบาะเนี่ยก็สมบูรณ์มากเหมือนกัน เบาะของ SL R129 เนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมือนรถสปอร์ต ผมว่ามันเหมือนรถลิมูซีนขนาดใหญ่เลยนะซึ่งแน่นอนว่าสรีระของเบาะหรือขนาดของเขาเนี่ย มันใกล้เคียง S-Class ประวานมากนะครับดังนั้น SL R129 เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นรถสปอร์ตที่ นั่งสบายที่สุดในยุค 90 แล้วเท่าที่ผมเคยนั่งมานะส่วนสภาพของเบาะคันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยคือยังไม่ perfect มากแต่ถือว่าค่อนข้างสวยเลยอาจจะเริ่มมีรอยยับรอยแตกลายงาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่มีฉีกขาดส่วนด้านหลังนะถ้าเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นเบาะขนาดเล็ก2ที่ซึ่งภาษาคนเล่นรถเขาเรียก dog seat เป็นเบาะที่นั่งไม่ได้จริง นะเป็นเบาะที่เอาไว้วางของกระจุกกระจิกซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะ SL เนี่ยเป็นรถ roadster ที่แบบสมมติถ้าเกิดคุณมีของกระจุกกระจิกกระเป๋าเข้ามาด้วยคุณไม่ต้องไปใส่ท้ายรถไงคุณก็ใส่ข้างหลังเลยอันนี้เจ้าของเก่าเขาใส่ลำโพงมานะ เรื่อง dog seat เนี่ยอันนี้ผมให้ความรู้นิดนึงนะครับ dog seat เขาไม่ได้เอามาให้คนนั่งเพราะมันนั่งไม่ได้จริง แต่เขาสร้างมาเพื่อเลี่ยงภาษีเฉยๆนะเพราะว่าพอมันสำแดงว่าเป็นรถสี่ที่นั่งเนี่ยภาษีมันถูกและราคามันก็จะถูกลงจับต้องได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ หลังคาของ SL R129 นะครับเป็นหลังคาผ้าใบที่มีความปราณีตค่อนข้างสูงนะมันน่าจะเป็นผ้าใบหลายชั้น นะตัวผ้าใบสีดำใช่ไหมแต่มันจะมีบุอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นสีครีมเป็นสีเบจเดียวกับเบาะเลย นะก็เป็นหลังคาที่ดูแข็งแรงมาก129เนี่ยอันนี้มันเป็นหลังคาแบบไฟฟ้าไฮดรอลิก นะซึ่งการเปิดปิดเนี่ยค่อนข้างช้าแล้วก็หลายขั้นตอน ไม่แน่ใจว่าถ้ามันเสียเนี่ยมันซ่อมแพงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเคยเห็นต่างประเทศนะ มันมีแบบสเปคเปิดมือด้วยดังนั้นเพื่อนๆที่จะเล่น R129 เนี่ยคุณลองถามช่างประจำนิดนึงก็ดีว่าวันหนึ่งถ้าหลังคามันเสียเนี่ยไฮดรอลิกมันพังสามารถถอดมอเตอร์ออกเปลี่ยนเป็นปรับมือเลยแบบนี้ได้ไหมถ้าทำได้นะลดภาระไปได้เยอะมากเอาคราวนี้มาดูเรื่องการขับขี่ของ SL 320 นะครับในเมืองมันเป็นยังไง ไอตัว129เนี่ยการขับขี่ในเมืองนะสำหรับผมถือว่าค่อนข้างดีนะค่อนข้างคล่องตัวเลยแม้จะไม่ได้มากมายก็ตามนะเพราะว่าตัวถังของเขาเนี่ยมันแค่ 4.5 เมตรเท่านั้น และซึ่งย้ำอีกครั้งนะว่ามันสั้นกว่า Toyota Vios ยุคปัจจุบัน แต่คราวนี้สิ่งที่มันทำให้สูญเสียความคล่องตัวมันก็มีนิดนึง นะอันแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของคันเร่งแล้วกันผมว่า SL 320 เนี่ย คันเร่งเขาค่อนข้างแข็งนะมันเป็นคันเร่งสายผมรู้สึกว่าพวกรถยุโรปที่เป็นเครื่อง6สูบเนี่ยคันเร่งแข็งทุกตัวเลยนะ ไม่ใช่ SL ตัวนี้อย่างเดียวนะไอ้พวกเบนซ์ปาวานหรือว่าพวก E-Class 6สูบทั้งหลายจนไปถึง BMW นะครับพวกนกแก้ว6สูบ E34 Series 5อะไรเงี้ยคันเร่งจะแข็งหมดเลยนะมันก็ทำให้เราแบบ เหมือนต้องตั้งใจเหยียบนิดนึงนะครับแล้วก็ ตัวหน้าของเขาเนี่ย SL เนี่ยมัน 4.5 เมตรสั้นกระทัดรัดแต่สเกล มันจะแปลกๆพวก Roadster นะหน้าเขาจะค่อนข้างยาวนิดนึงมันทำให้การกะระยะเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีแล้วก็ระยะฟรีเนี่ยคือแทบไม่มีเลย นะเป็น Mercedes-Benz ยุค 90 ที่พวงมาลัยดีนะต้นๆเลยนะสำหรับผมเบรกนะครับเบรกทำได้ดีไม่มีหัวทิ่มเป็นธรรมชาติ ส่วนช่วงล่างของ R129 เนี่ยอันนี้ช่วงล่างเดิมๆนะจับกับล้อแม็กขอบ 18 เนี่ย มันก็ยังนุ่มนวลอยู่นะเพราะปกติพวกรถสปอร์ต Roadster ยุค 90 ที่ผมมีที่ใช้อยู่เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพวก Z3 นะที่ช่วงล่างค่อนข้างแข็ง รวมถึง Z4 ด้วย Z4 E85 เนี่ยช่วงล่างเหมือนจะนุ่มนะแต่มันดีดนะครับเวลาเจอถนนไม่ดีเนี่ยมันดีดปุ้งปังปุ้งปังเลยแต่ SL คันนี้ไม่เลย ผมรู้สึกว่า SL เนี่ย R129 เป็นรถสปอร์ตที่ช่วงล่างให้ feeling แบบผู้ลากมากดีมากๆถ้าจะขอเปรียบเทียบให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะผมคิดว่าช่วงล่าง feeling ของเขาเนี่ยใกล้เคียงเบนซ์ปาวานนะ S-Class เนี่ยแต่เป็น S-Class ในเวอร์ชันที่แบบ firm ขึ้นแน่นขึ้นแต่จะมีเรื่องการเก็บเสียงนี่แหละที่น่าเป็นห่วงนะเพราะว่า ไอ้ Roadster เนี่ยปกติหลังคาผ้าใบมันจะเก็บเสียงไม่ค่อยดี แต่ SL R129 เนี่ยไม่ดีจนถึงไม่ดีมากๆ เพราะว่าด้านหลังอ่ะผมรู้สึกว่าหลังคาเนี่ยมันจะปิดไม่ค่อยสนิทกับ body ของเขานะ ซึ่งมันก็เป็น เอกลักษณ์ของ SL R129 แล้วมันทำให้แบบ เราได้ยินหมดเลยนะมอเตอร์ไซค์ข้างๆคุยอะไรกันเนี่ยรู้หมด แล้วก็คนที่ไม่เคยขับมาก่อนจะนึกว่าเราปิดประตูไม่สนิทนะเสียงลมเสียงอะไรเข้ามาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนกว่ารถรุ่นอื่นๆคราวนี้มาดูการขับขี่นอกเมืองนะครับ การขับขี่นอกเมืองเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของ R129 อย่างยิ่ง นะเพราะว่า เรื่องช่วงล่างของเขาเนี่ยคือทำได้ดีมาก ตัวเครื่องยนต์ M104 นะครับซึ่งคันนี้มันเป็น 3.2 ลิตรแล้วนะ 220 แรงม้าเนี่ยคือทำได้ดีทั้งต้นทั้งปลายนะ โดยเฉพาะปลายเนี่ยคือดีมากๆ เสียดายที่มันมีแค่ 4 speed นะ มันทำให้ตีนปลายเนี่ยมันค่อนข้างตื้อนิดนึง นะถ้าเป็นรถ 5 speed เนี่ยจะดียิ่งกว่านี้ เนี่ยคือแบบทำความเร็วสูงนะ การเกาะถนนความนิ่งเสถียรภาพของเขาเนี่ย ช่วงล่างของเขา อันนี้ผมขอบอกเลยว่า SLR 129 เดิมๆนะ เป็นรถเบนซ์ยุค 90 ที่ขับขี่ดีที่สุด performance เป็นเลิศที่สุด คือเป็นรถที่ ให้ความมั่นใจที่ความเร็วสูงได้ดีมากๆ ผมมักจะพูดเสมอในทุกๆคลิปนะที่เป็นรถ Roadster นะว่ารถ Roadster เนี่ยตัวถังมันจะบิดง่าย มันทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ เพราะมันไม่มีเสา B เสา C อะไรประมาณนี้ Z3 Z4 ของผมเนี่ยผมก็ต้องใส่ค้ำโช้คช่วยมันนะ ไม่งั้นมันจะยวบยาบ แต่ SL เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ใส่ค้ำอะไรทั้งนั้น การเข้าโค้งที่ความเร็วสูงทำได้ดีมาก ไม่ออกอาการใดๆ ผมสันนิษฐานว่า SL เนี่ยที่น้ำหนักของเขาค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 1.7 ตันเนี่ย มันอาจจะหมดไปกับการทำโครงสร้างที่แข็งแรงก็ได้มั้ง ผมเชื่ออย่างนั้นนะ มันทำให้การขับขี่ของเขาถึงทำออกมาได้ดีมากๆ ส่วนเรื่องคันเร่งหนักที่ความเร็วสูง อันนี้คุณก็จะลืมไปเลยเหมือนกัน มันก็จะเป็นเหมือนกับการเติม ความเร็วเข้าไปเรื่อยๆนะแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยการบังคับควบคุมเนี่ย ไม่รู้นะคือทุกอย่างมันลงตัวไปหมด SLR 129 เป็นรถ performance ที่ให้ความรู้สึกผู้ล่างมากดีมากๆนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างแตกต่างจากรถสปอร์ตค่ายอื่นๆ ทุกยุคทุกสมัยเลย 129 เนี่ยเป็นรถที่ท้ายปัดง่ายนะครับ คุณสามารถออกตัวให้ท้ายมันปัด เอาไป drift ในสนามอย่างสนุกสนานเนี่ย อันนี้ทำได้ง่ายๆเลยนะ ผมก็เคยลองมาแล้ว นี่ขนาดเป็นเกียร์ออโต้แบบธรรมดาโง่ๆเลยนะ คราวนี้มาดูที่อัตราสิ้นเปลือง นะอันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตใช้มาตรฐานของ Headlight Magazine นะก็คือโดยสาร 2 คนแช่ด้วยความเร็ว 110 เปิดแอร์ 1 ขีด นะ SL R129 ที่เป็น 320 นะที่ทางไกลเนี่ยทำได้ 14.2 โลลิตร ซึ่งตัวเลขนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกประหลาดใจมากๆนะ เพราะว่ารถเบนซ์ที่เป็นเครื่อง M104 ด้วยกันขนาด 2.8 ลิตรเนี่ย มันทำได้ด้อยกว่านี้นะ ประมาณอยู่ที่แบบ 12 13 โลลิตร หรือถ้าเป็นปลาวาฬที่หนักมากนี่ก็อยู่ 10.00 แต่พอเป็น 320 เนี่ย เอ้ยทำไมตัวเลขมันดีกว่านะ อันนี้มันก็น่าจะเข้ากับทฤษฎีที่ ถ้ารถมันหนักมากเนี่ยแล้วเครื่องมันเล็กมันจะกลายเป็นกินน้ำมันนะถ้าเกิด CC มันใหญ่เหมาะสมกับขนาดของตัวรถเนี่ยเครื่องมันจะไม่โหลดเกินไปมันทำให้ประหยัดน้ำมันกว่าประมาณนี้มั้งอันนี้ผมก็ไม่เชี่ยวชาญนะไอ้ตัวเลขนี้ผมก็ย้ำอีกครั้งนะว่าผมก็รู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกันนะไม่รู้ว่าการทดลองมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับแต่เราก็ทำตามมาตรฐานทุกอย่างนะ เครื่องคิดเลขเราก็ไม่ได้เสียนะตัวเลขมันได้เท่านี้จริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะพยายามหาเวลาจับอัตราสิ้นเปลืองใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ที่แน่ๆนะเกิน10โลลิตร100 ล้านเปอร์เซ็นต์ดังนั้น SLR 129เนี่ย นะที่เป็น SL 320ไม่เพียงแต่เป็นรถขับหล่อขับกินกาแฟ รถขับ Daily Use ประจำวันรถ Performance ในสนาม แต่ SLR 129 ยังเป็นรถประหยัดน้ำมันไว้ขับขี่สู้วิกฤตน้ำมันแพงได้ด้วยนี่เป็นเรื่องที่ตลกมาก ส่วนเรื่องการซ่อมบำรุงสำหรับ SLR 129 ที่เป็นเครื่อง M104 นะอันนี้ก็ถือว่าเรียบง่ายขั้นสุดนะเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มรวมถึงเครื่องยนต์เนี่ยร่วมกับ S-Class ปาวานหมดเลยดังนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยอย่างเช่นคันนี้ นะทำอะไรไปบ้างก็ตามที่ผมแจ้งไว้ข้างต้น ในคลิปนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันก็ประมาณนี้นะคันนี้หมดค่าซ่อมค่าบำรุงบูรณะไปเนี่ยประมาณ 30,000 บาทลืมแจ้งนะคันนี้เปลี่ยนจานเบรกชุดใหม่ให้แล้วด้วยนะเพราะว่าตอนขับที่ความเร็วสูงมากๆนะพอเราเบรกเนี่ยมันสั่นสะท้านขึ้นพวงมาลัยขึ้นแป้นเบรกเลย นะแล้วก็เนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ประมาณนี้นะรถเบนซ์ยุค90ทั่วไปส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับของ SLR 129 ชั่วโมงนี้นะถ้าเอาเป็นสเปคแบบ ทั่วๆไปเลยแล้วกัน ถ้าเป็น 300 SL-24 นะก็คือพวก R129 ล็อตแรกๆเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะเขาเล่นกันประมาณล้านต้นๆนะครับในสภาพสวยสมบูรณ์นะจะอยู่ที่ประมาณ1.3 ล้าน ผมว่าไม่ข้าม1.5 ล้านนะก็ประมาณ13บวกลบแล้วกันแต่สำหรับ SL 280 320 ที่เป็นปี 94 ขึ้นมานะที่เป็นเครื่อง M104 แล้ว นะอันนี้เขาจะเล่นกันประมาณล้านปลายๆนะในสภาพสมบูรณ์เนี่ยอยู่ประมาณ1.7 ล้าน บวกลบนะเคยเห็นแพงสุดเนี่ยก็ประมาณ2ล้านกว่าบาท ซึ่ง SLR 129 เนี่ยอันนี้ผมก็เฝ้าติดตามมันตั้งแต่ เล่นกันหลายล้านแล้วนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะเคยลงไปจนเหลือ 900,000 นะแช่ที่ราคานี้เลยไม่มีใครสนใจ นะตอนนี้มันเป็นราคาขาขึ้นมาสักพักใหญ่แล้วแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่อยากได้รถคลาสสิก ที่ใช้งานได้จริงนะครับใช้จริงแบบเป็นรถ performance ด้วยนะแล้วก็เก็บไว้เก็งกำไรได้นะ R129 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากคันนี้ล้านกว่าบาทเนี่ยณชั่วโมงนี้นะมันเหมือนแพงนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองคิดดูดีๆ SLR 129หล่อๆสวยๆคันนี้ ราคาถูกกว่า Toyota Supra นะ แล้วก็ถูกกว่า Honda S 2000 ซึ่งรถพวกเนี้ยมันก็เคยตกไปเหลือล้านกว่าบาทเหมือนกันนะ ตอนนี้ขึ้นไป 3-4 ล้านเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ สรุปนะ SLR 129 เนี่ย ที่เป็น SL 280 กับ 320 นะ ก็เข้าเกณฑ์รถยุค 90 ทุกประการแบบสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง maintenance นะอย่างที่ผมบอกว่า 129 เนี่ย มันเป็นแพลตฟอร์มร่วมกับ W140 ปลาวาฬนะดังนั้นอะไหล่ชิ้นส่วนของเขาเนี่ย จึงมีความเรียบง่ายหาง่าย แล้วก็เครื่องของเขาที่เป็นเครื่อง M104 มีความทนทานสูงมาก เป็นตำนานของ Mercedes-Benz นะดังนั้นเรื่องการซ่อมบำรุงเนี่ยบอกเลยว่ารถเบนซ์ยุค 90 ทั่วๆไป แล้วก็สองเรื่อง Daily Use อันนี้ก็ผ่าน เพราะมันคือแพลตฟอร์มเบนซ์ปาวาน W140 การขับขี่ของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็คุ้นเคยมากๆ ถ้าเทียบกับรถบ้านยุค 90 ทั่วไป แต่แค่ทรงมันสปอร์ตกว่าสวยกว่าแค่นั้นเองขณะที่ SLR 129 เนี่ยสำหรับผมนะ เป็นรถ Mercedes-Benz ยุค 90 ที่ขับขี่ดีที่สุด performance ดีที่สุด ดังนั้น 129 เนี่ยเพื่อนๆจะเอาไปขับสวยๆ ขับกินกาแฟก็ได้ ขับออกทริปก็ได้ หรือขับเป็นรถ performance ในสนามก็ยังได้ แล้วก็ 3 คือเรื่องราคานะ อันนี้คือเกินผ่านผ่านแบบผ่านมากๆ บางคนก็สงสัยว่ารถราคาตั้งล้านกว่าบาททำไมมันถึงผ่านคำว่าผ่านของเราเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกนะ แต่เป็นราคาที่คุณซื้อแล้วไม่ขาดทุน ในทางกลับกัน SLR 129 เนี่ย คุณซื้อแล้วคุณกำไรแน่นอน เพราะ 129 เป็นราคาขาขึ้นอย่างชัดเจน ดังนั้นคนที่เป็นสายนักลงทุนสายเก็งกำไร SLR 129 ตอบโจทย์คุณอย่างยิ่งสำหรับ SLR 129 ซุปเปอร์คาร์ในตำนานของ Mercedes-Benz ยุค 90 คันนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยเอาไปเลย1,680,000ซึ่งคันนี้ผมมั่นใจในคุณภาพแน่นอน เพราะเราเป็นคน QC ส่งซ่อมเก็บงานตามมาตรฐานกับมือ ผ่านการวิ่งข้ามจังหวัดใช้งานอย่างโชกโชนมา 3 เดือนแล้วนะฮะคันนี้คือเกินผ่านมากๆแล้ว เพื่อนๆเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอบอกนะว่าผมไม่รีบนะ คันนี้ผมวางแผนว่าจะใช้งานให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ อีก 3 ปีค่อยขายก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ ถึงวันนั้นเนี่ยราคาอาจจะไปแตะคันละ 3 ล้านก็ได้ใครจะรู้คำถามประจำคลิปนะรถสปอร์ตยุค 90 ในดวงใจของคุณเนี่ยคือรุ่นอะไรบ้างคอมเมนต์บอกผมหน่อย